สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องนนเชียงตุงนะคะ ตอนนี้น้องนนก็ จะไปที่โรงเรียนค่ะ ก็จะไป ส่งกฐินนะคะ กฐินก็ได้ช่วยกันเตรียมไว้เมื่อวานนะคะ ตอนนี้น้องนนก็กำลัง มาที่โรงเรียนนะคะ
ဒီရက်တီအောင်လို့ကိုပြင်းလေးတော့မှန်အောင်တောက်ပါမေရဲ့လို့တော့သွားမှာ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ก็พักกินข้าวกันค่ะ เด็กๆก็มา ดูครูเตรียมกระเข่งกฐินนะคะ ก็จะไป ถวายวัดพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยเตรียมกันวันนี้ค่ะ
အော်အဲ့ဒါက ဘာလို့ဒါမနက်ကမှ
อันนี้ก็จะมัดแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าของยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ก็เลยให้เขาไปเอาที่แขนมาอีกนะคะ
ပြီးလဲပြီးတော့တဲ့မယ်ဆိုတော့မနိုင်ဘူးလေမနိုင်တဲ့ခါကျ
เพราะว่ามันไม่มีที่มัดแล้วนะคะ
အေးတီတီတီနေမေအမရေ
ขนมก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ
ပြီးရောဟုတ်တယ် လောက်စားပါလေငါရောင်းပေးစမ်းပါ အဲ့လိုဘယ်လိုရှာနေတာဒါဆိုအိုဘီတဲ့ မလေးဟိုကြိုက်တဲ့လူလေးရှိတယ်နော်လူသားတော့ကြိုက်တဲ့သူပါလေ
<laughs> ตอนนี้น้องมันก็ได้มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆนักเรียนก็ แต่งตัวใส่ชุดสวยน่ารักมากเลยนะคะ ก็ได้ใส่ชุด ไทยใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะช่วยกัน เอากฐินไปที่วัดนะคะ เขาก็ได้เอา มองกองมองมารับนะคะ ถ้าที่เชียงตุงเขาจัดงานอะไรแบบนี้ เขาตานอะไรแบบนี้ เขาก็จะเอา อันนี้มารับนะคะ น้องนนท์ก็ได้มากับพี่ในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะช่วยเอ่อเขาเอากระเทียงกฐินนะคะ จะเอาไปตานที่วัดค่ะ เดี๋ยวก็จะเดินไปนะคะ ตอนนี้ก็ ป้าๆเขาพี่ๆเขานะคะ ได้เอา มองมารับกฐินนะคะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็ กำลังจะถ่ายรูปนะคะ คุณครูก็กำลังจัดเรียงให้เป็นระเบียบนะคะ ก็จะถ่าย รูปให้เด็กๆค่ะ ก็ ชุดอาคาก็มีนะคะ ชุดไทยใหญ่ก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ชาวอาคานะคะ ตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ ก็เริ่มหนาวกันแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็จะช่วยกันยกไปที่วัดนะคะ น้องเขาที่ใส่ชุดไทยใหญ่นะคะ ก็จะยกอันนี้ไปค่ะ เมื่อกี้เขาก็ยก ไปอันหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นเนียนยกไปค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่วัดกันนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆนักเรียนเขาก็จะเดินไป ทีละสองคนสองคนนะคะ ก็จะเดินไปเป็นแถวนะคะ กองมองก็ มองก็จะเดินตามไปข้างหลังนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่วัดนะคะ หมอกก็หนามากเลยค่ะ น้องนนท์ก็เดินท้ายสุดแล้วนะคะ อันที่เขาไปนี่ก็เป็นในเวียงนะคะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนกันถือหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนกันยกนะคะ เพราะว่าเด็กๆนักเรียนหนักนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่วัดแล้วนะคะ ก็ได้มาอยู่ในวิหารแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไหว้พระกันก่อนนะคะ ตอนนี้ครูเขาก็จะไปตานนะคะ เดี๋ยวก็รอหยาดน้ำค่ะ หยาดน้ำเสร็จแล้วก็จะ ไปรับ ข้าวซอยนะคะ จะไปทานข้าวซอยกันค่ะ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอาภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา
ตอน ที่เด็กๆนักเรียนกินข้าวซอยนะคะ น้องนนท์ไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่า ได้เวลานัดทำฟันนะคะ น้องนนท์ก็เลยรีบไปทำฟันค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ